สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม EarthTankun และวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Fisch และวันนี้เราไม่ได้มาตกปลาอะไรนะครับ แต่ว่าเราจะมาส่อง leak กันว่าอัปเดตหน้าเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เพราะว่าทาง Discord เนี่ยเขาได้ปล่อย leak มาใหม่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะมาช้าก็เถอะ ผมพยายามจะหาเรื่องทำคลิปนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าไอ้ leak ที่เขาปล่อยมาเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ไอ้อัปเดตใหม่ของเขาเนี่ยจะอยู่ในช่อง leak เลยนะ ซึ่งเราก็สามารถไปกดดูได้เลยนะว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่ง นี่จะเป็นภาพ leak ที่เขาให้ออกมานะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ โดยเปิดมาเราจะเห็นว่า เหมือน นี่ครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเบ็ดใหม่นะ เบ็ดคันใหม่เลย เพราะว่าในเกมเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีเบ็ดคันนี้ ซึ่งแน่นอนครับ น่าจะเป็นเบ็ดใหม่แน่นอน และเหมือนกับว่าเขาพยายามจะยื้อปลาไว้นะ น่าจะตกยากนะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ ประมาณ โอ้ย ประมาณนี้นะ เห็นเขาบอกว่าจะเป็นเมกาโลดอนนะ ซึ่งเป็นเมกาโลดอนประมาณแบบ ออกแนวแบบว่ากลายพันธุ์แบบมีสีแดง ฟันสีแดงอะไรเงี้ย ครีบแดงด้วย ก็ดูแปลกตาดีนะ แล้วก็ดูเท่ในเวลาเดียวกันด้วย และนี่ครับเกาะใหม่ น่าสนใจมากเลยนะ แล้วก็ โอ๊ะเดี๋ยว นี่โทเทมใหม่ใช่ไหม โทเทมใหม่ด้วย แล้วดูหน้าตาแล้วน่าจะแพงน่าดูอะ คิดว่า น่าจะแพงเหมือนออโรราไหมสัก500,000อะไรเงี้ย ว่าดูดิ มันดูแบบเป็นอีเวนท์ที่อลังการมากเลย อันนี้โทเทมอุกกาบาตเนาะ เนี่ย คิดว่าน่าจะทำให้ปลาที่อยู่บริเวณนั้นอาจจะเป็นปลาพิเศษหรือไม่ก็อาจจะเป็นกลายพันธุ์ก็ได้อย่างแบบ magma fish อะไรเงี้ย และนี่ครับ มีระบบสลิงด้วยครับ ซึ่งมันดูน่าสนุกดีนะสำหรับเกมตกปลาเนี่ย และที่สำคัญคือนี่ครับเบ็ดตกปลาใหม่ ขอโทษที่ภาพไม่ชัดนะครับ แต่ภาพผมได้แค่นี้แหละ เห็นเขาบอกว่าไอ้เบ็ดอันนี้เป็นเบ็ดไมดาร์แบบ rework แต่ว่าผมไม่คิดว่ามันเป็นแบบ rework นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบอัปเกรดมากกว่า เพราะอะไรเนาะเดี๋ยวดูคลิปไปจบก่อน และนี่เลย อันนี้จะเหมือนจะเป็นเบ็ดของไอ้นี่นะ Destiny อ่ะ ไอเบ็ดไร้ประโยชน์ที่แบบราคา190,000นะที่แบบบวกแค่ luck อย่างเดียวแต่ค่า stat อะไรมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ แต่ที่ดูง่ายเลยตรงที่ว่าเป็น Destiny เพราะว่ามันมีปีกแล้วก็เป็นแบบเป็นแนวตั้งนะ เป็นอื่นๆในเกมเนี่ยเวลา เราใช้เบ็ดอย่างเงี้ย มันจะแบบเป็นแนวขวางอย่างงี้นะ ไม่ใช่ไม่เชิงแนวขวางนี่เป็นแบบเอียงอย่างเงี้ย เอียงประมาณ 4-5 องศา หรือ 35 องศาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเบ็ด Destiny เนี่ย มันจะแบบว่ามันจะตั้งตรงเป็นปีกอย่างนี้เลยนะ มันก็น่าจะใช่แล้วแหละว่าเป็นอาจจะเป็น Destiny แบบอัปเกรด และอัปเกรดออกมาสีสวยเลยแหละ อันนี้เราข้ามไป และนี่ อันนี้ก็เบ็ดใหม่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นเบ็ดอัปเกรดอะไรหรือเปล่า แต่มันดูแบบเหมือนเป็นกระดูกหรืออะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเบ็ดใหม่หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเบ็ดอัปเกรดของไอ้นี่ก็ได้ เนี่ยไอ้เจ้า Relic Rod เนี่ย เพราะว่าไอ้เบ็ดเนี่ย stat มันดูแบบว่ากลางจนน่าสงสัยเลยแคปชั่นนี่มันน่าสนใจอย่างหนึ่งที่ว่าแปลคร่าวๆประมาณว่าเหมือนมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ เพียงแค่รอให้มันแบบถูกปลุกขึ้นอะไรประมาณเนี้ยไอ้ตรงนี้เหมือนจะมีเขี้ยวอะไรสักอย่างด้วยเนี่ย ตรงเนี้ย ก็คล้ายๆกับตรงนี้อยู่นะ เป็นแค่การคาดเดานะ ไม่ได้ confirm อะไร เพราะว่ายังเป็นแค่แบบว่า leak อยู่ เขายังไม่ได้ confirm เฮ้ยน่าสนใจนี่ เหมือนจะเป็น puzzle ประตู เหมือนต้องช่วยกันเปิดไหม ถ้าช่วยกันเปิดนี่ก็แย่อยู่นะ เพราะว่าสำหรับคนเดียวนี่น่าจะเล่นลำบากน่าดูเลย แล้วฉากต่อไปเหมือนกับว่าจะเข้ามาภายในถ้ำนี้นะ แล้วก็เหมือนจะมีอะไรสักอย่างอยู่ตรงกลางด้วย คิดว่าคงเป็นเอ็นวิวนะ คือแน่นอนครับ ยังไงก็น่าเอาไว้ใช้อัปเกรดเบ็ดแน่นอนอ่ะ ส่วน leak ก็เหมือนจะมีเท่านี้นะเขาปล่อยมาแค่1นาที ซึ่ง1นาทีเนี่ยมันมีหลายอย่างมากเลยนะ อย่างเช่นแบบว่า ปลาเมกาโลดอนที่ confirm มาแล้วว่ามาแน่ๆ แต่เป็นเมกาโลดอนแบบเนี่ยไงเดี๋ยวกลายพันธุ์แล้วก็ทำให้ดูเท่ขึ้น เบ็ดอันใหม่อันที่หนึ่ง โทเทม2ชิ้นที่มาในปรากฏตัวใน trailer นี้นะ มีสุริยุปราคาแล้วก็อุกกาบาตอุกกาบาตนี่น่าจะสัก5,000ไหม แต่สุริยุปราคาผมว่าแพงแน่นอนอ่ะเพราะดูจากออร่าแล้วก็ความสวยงามของมันแล้ว ยังไงก็น่าจะเป็นแสนนะเหมือนออโรราเผื่อจะมากกว่านั้นอีกแล้วเนี่ย ผมชอบนะไอ zipline เนี่ยมันดูสะดวกดี ถ้ามี zipline แสดงว่าเกาะก็น่าจะใหญ่อยู่ แล้วก็เบ็ดไมดัสที่มันแบบว่าอัปเกรดแล้วมันดูสวยขึ้นเยอะเลยนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นอัปเกรดหรือว่า rework ถ้าเป็น rework ก็ดีนะ แต่ถ้าอัปเกรดมันก็ดีเหมือนกันแหละ แต่ผมไม่รู้ว่า stat มันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวถ้ามันออกมาเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปอีกที และนี่ Destiny ไม่แน่นะ อาจจะได้กลายเป็น meta ใหม่ก็ได้ เพราะว่า Destiny ตอนนี้คือไร้ประโยชน์มาก แทบไม่มีใครใช้เลย มีไว้ประดับหลังแบบสวยๆเฉยๆมีแค่นั้นแหละไอเบ็ด Destiny เนี่ย แล้วก็เบ็ดใหม่เนี่ย โอ้สวยนะเอาจริงรู้สึกว่าเบ็ดอัปเดตหน้าเนี่ย อันสวยๆเยอะเลยโดยเฉพาะเนี้ยคือลวดลายจะสวยขึ้นเลย ไม่แน่นะ อาจจะเป็น Relic Rod ก็ได้ที่ไว้อัปเกรดแล้วอ่ะ เพราะว่าเนี่ย material เนี่ย ดูตรงเนี้ยมันเป็นแบบกระดูกอ่ะ เนี่ยมันเป็นกระดูกเลย ซึ่งมันก็เหมือนกับไอ้นี่เหมือนกัน เนี่ยมันจะมีแง่งกระดูกอยู่ข้างบนน่ะ เหมือนกับเบ็ดอันนั้นเป๊ะเลยไอ้ตรงนี้มันก็มีแง่งกระดูกข้างบนเหมือนกันถึงแม้มันจะสั้นกว่า แล้วก็งอกว่า ก็ไม่แน่นะ อาจจะเป็น relic rod ที่อัปเกรดแล้วก็ได้ meta ใหม่ป่าวว่าเอาจริงๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่มาส่องลีแล้วก็หาเรื่องทำคลิปลองเอาโทนใหม่เฉยๆแหละถ้างั้นก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้ บ๊ายบายครับ